น้อยจะลอยพวงดังสิ้นบุญโลกขาดคุณละบุญแล้วบ่ตายฮักคุณหลายหลาย ได้ยิน บ่
ส่งท้าย กันกันแล้วครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนยอดเตยล่าแน่ๆเอายับมายับมามาเลย พอสอจะเปลี่ยนมันเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันได้สัญญาเปลี่ยนไปตามกาลเวลาน้ำภาพข้างหักส่งไป จะบอกตอนไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันเกิดเจ้าเท่านั้นอายังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมมาเห็นภาพเธอกับเขาอยากพูดยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบ้า เสบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาและการเห็นเต็มสองตาบอกเมื่อลาแล้วก็ลายใจ ขอบคุณตอนเล็กด้วยนะ สัญญาใบสิบ่มีไผมาไก่เป็นพีคำเดียวตอนนี้ที่เคยเฝ้าต่อกันจากเมื่อนั้นที่ค่อยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจสอนวันน้ำเป็นพีเป็นอีหลีที่โมโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนใจ ยืนร้องไห้อื้อแทบพอออกเมื่อเจ้ามาบอก
ไม่ยังอ่ะ
ว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นั่นไหนไอ้มาเพื่อบอกลาสันบอสมัยหากเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบอมีภัยให้มันเสียเวลาก็แค่ติดรอพี่จะรักคงทักแล้วนะสบีไปนอมาช่วยไกลซับน้ำตาแก้รอยซ่อนวิธีลาเข้ามา ปลอบใจอยากท้อ พอสสมนเปลี่ยนเปลี่ยนคือยกพอสสมนเปลี่ยนเปลี่ยนเกินจากไปเดือนเลื่อนไปเลยผ่านเอาประสานความหักแต่นี้บ่มีเมื่อสิไว้เกินความใจฝืนนี่จะความเจ็บช้ำใจรักกับพ่อป่านฟ้าพาแรงใจรักกับพ่อป่านฟ้าพาแรงพาลงแก่งแต่งใจไอ้เปรี้ยง แทงใจอายเออ Thank you
ประกาศครับผู้ใดเก็บกระเป๋าได้เอามาขึ้นเพิ่นได้เด้อครับเด้อในกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือล่ะกะกุญแจรถนะครับ ผู้ใดเก็บกระเป๋าได้เอามาขึ้นเพิ่นเลยนะครับเด้ออยู่หน้าเวทีครับผม
Thank you Thank you
สวัสดีที่เอกพ่อ
ฮ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กับคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้างานเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยร้อยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิมาสู้โกสุขคนเด้อ ขอลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปสนิทสกอนอย่าลืมปิดป้องนะครับปิดป้องวันที่ สิบห้า ที่สี่ฮอดนี่โยบานแห้งสารคามโกสมเด้อสำหรับวันนี้เราและทีมงานสาวน้อยเป็นแบบแห้งตึงๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ thank you สวัสดีครับ thank you
ปังอีกแล้วค่ะดอกไส้ข่อยนะคะ มานะเพชรบ้านแพงมันมาอีกแล้วค่ะอาฝ่าย เอฟ ซี อีกจักมือวันที่สิบห้า
ฝากนะครับ F โอ้ย
เอา
เอาพ่อพ่อเงาะ <laughs> ออกซื้อแล้วว่าเป็นอย่างพ่อกับลูกนะคะ
พอไปเอาไห้อยู่บ้านแพงพอนี่
พี่แมน
พ่อไปเอาบ่
เออ
ป้า
เด้อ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 เก็บภาพอีกกัน
อัน ผู้เฮ็ดเขาเจ้าลืมไว้บ้านแพง
พี่
พอดีมากออกมาสวย
อื
ก็
ม
บ่หัวน้ำเด้ออเดี๋ยวบ่หัวน้ำเด้อ
เลยเอาเขาไปเอาให้
อีก
ก็เลยว่าเออกู้ไกลมาเอาแต่แก้แรกๆแล้วล่ะบัดนี้ก็เลยพอท่านก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยมาเอาดีไปเต้นญาติเต้นเส้นก่อน
ขอบคุณพระเอกนะคะมาให้ลูกมานะ
ดีใจด้วยขนาดประท่านปิดวงเน
เมย์ขนาด่ยังไม่ปิดวงนะคะปังมากจ้
มื้อนี้
ปิดวงได้ยินแบบแบบมา
า
มื้อนี้พระเอกใหญ่
เฉียดลาน
อุ้ยอย่าว่าโถ
พระเอกใหญ่ประจำ พระเอกใหญ่ประจำวงมื้อนี้คือบ่บ่บ่เห็นไปติด
ไอ้วาด
มื้อนี้คือบ่เฮงนำเขามื้อนี้ไปไหน
มื้อนี้บ่เฮงเพิ่นถ่ายมื้อเดียวตี
ไอ้
เพิ่นเพิ่น
คิดว่า
วาด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเซอร์ไพร
แต่กลับเงียบกริบเลย
เพิ่นเซอร์ไพร
ไอ้วาด
อืมพระเอกน้อยข่อยก็ได้หลายเลยว่าลูกข่อยนั่น
ลูกลูกได้กับซ้ำพอได้นั่นล่ะ
อืมแม่นเขาก็ดีใจนำลูกเนาะพุ่นล่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
เออ
ดีใจด้วยค่ะ
เอฟ ซี ตัวยงของ
จะกอดลูกไส้ไข่ย่าย
อุ้ยงอนแล้วพูดพูดเขางอนแล้ว
ว้ายโดนแล้วโดนแล้ว
เขางอนแล้ว
เออเออเออเอาเอาเอา
พระเอกนัดงอนแล้วเออเอาสิ
เออ
เออ
เอาสิ
ผู้ว่าพระเอกนัดพุ่นล่ะ
เอ
เอาสิ
ทำไมทำแบบนี้กับหนู
จะเลือกไพ่ปะนี่เอา
จะเลือกไผ่มาจะเลือกไผ่สามเลยเลือกไผ่
ทำไมทำนี้กับนัด
ว่าเออกูกินมันไป
นอกใจนัดเหรอ โอ้
สวัสดีนาทีเอามัน
วาสนาจะเลือกใครคะ
เอาจากนี้ที่ดวงมองเอา
กลับบ้านตอนนี้เลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเรา
เออ
อืม
เลยไป
เออไปส่งไปส่งวาสนาเนี่ย
พี่น้องครับเตยล่านเรียบร้อยครับผม
เออไปไป
ขออนุญาตไปถอดชุด
เก็บพี่ผงกัน
เอา
นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันเดี๋ยวถ่ายรูป
จ้าจ้าสวัสดีลูกจ้าเจอกันวันที่สิบห้านะลูกเนาะ
ขอบคุณนะครับ
จ้าปังปังเด้อปังปังเฮงเฮงปังปัง
นี่สิบห้าเออไปมาหน้า
ลูกจะดมหอมอีกแล้วนี่เลยลูกดิ
เอาไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
มานะมานะไปใส่ลูก
จะไปไกลได้ลูกเด้อโดนหอมนี่นั่น
อ๋อนี่พระเอกข่อยนั่นนี่แม่ไอ้พระเอกแท้ข่อย
สวัสดี
รวนบ่มา
เออจ้า
ผู้ใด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 บ่ได้แท้แม่นวาสนา
สาววาสนานะคะไปไปลูกครับไปเปลี่ยนชุดนะ
วาสนา เอ้ย
<laughs>
ไอ้เนาะ
เอาคลิปหน้าพอกันไหมค่ะขอบคุณมากมายนะคะยังต้องไปเก็บของนะคะ
แต่พาเพื่อจะมายามบ้านเรื่องเงิน ลองไว้ละไทยแผ่รัก
ดีโอ
เอฟซีตัวยงเอฟซีตัวยงแต่อยู่ข้ามผุนผุนนะ
้